สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะมาติดตาต้นทุเรียนนะครับ ก็คือเนื่องจากว่าต้นทุเรียน ต้นหนึ่งนะครับ เป็นต้นที่คิดว่าน่าจะอร่อยสุด นะครับ แล้วก็เสียดายเพราะว่าต้นมันล้มนะครับ ผมก็เลยเอา ที่เป็นใบตัวเนี้ย ไม่รู้ว่าจะใช้การได้ไหมเพราะว่ามันบางกิ่งมันก็ตายไปแล้ว เอาเท่าที่ได้แล้วก็มา จะติดตาดูว่ามันจะติดหรือไม่นะครับทำไงก็ได้ให้มัน มีพันธุ์ตรงนี้ให้ได้ นะครับ สักต้นสองต้นนะครับ นะใบอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ก็จำเป็นจะต้องใช้นะ นี้ก็ไม่ค่อยสวย นะครับ แต่จำเป็นที่จะต้องใช้ เนาะ อืม เดี๋ยว เชิญก่อนมีกิ่งแค่นี้ครับ ที่เอามาได้ นะ ก็เสียดายนะต้นที่ ต้นที่ โดนลมนะตี นะครับ อืมอันนี้ก็แต่ยอดอ่อน ไม่รู้จะ ทำยังไง อันนี้น่าจะ ดีสุดหรือเปล่าไม่รู้ นะครับ อืม อันนี้ดีไหม ก็ลองดู นะครับเอาเอาไปต้นนี้ก่อน นะครับเดี๋ยวก็ ว่ามันจะติดไม่ติดค่อยว่ากันนะครับ วัสดุอุปกรณ์นะครับมีดก็คือใช้มีดไม่กี่บาทนี่แหละครับเอาแบบ ราคาถูกๆแต่ก็คม นะครับ อันนี้ ใบ มีด เขาเรียกใบหนึ่งบาทสมัยก่อนนะครับ ก็ใบมีดมีดโกนนะครับ นะ เดี๋ยวเราจะมาทำการติดตานะครับ โอเค ก่อนอื่นก็คือมาร์กตำแหน่งที่สนใจที่จะติดตานะครับ นะ ทีนี้เราก็คือนะครับ ตรงกลางก่อนนะ นะ อันนั้นก็คือปาดมา เข้ามาข้างใน จากนั้นนะครับเราก็ทำกลีบเป็นสอง สองแฉก เดี๋ยวเราก็ต้อง แกะอันนี้ออกมานะครับ เราเบาอันนี้ออกละ โอเคเดี๋ยวสักครู่นะครับ จากนั้นก็คือเอาใบตัวนี้นะ นะ ก็ตัดแต่งนะครับเราตัดใบออก นะครับ อ่า ตรงตรงนี้เฉยเลยไม่เป็นไร นะครับ อันนี้ใบเป็นแบบนี้ ก็ได้แค่นี้ครับ จากนั้นเราก็จะต้องทำการ เฉือนนะครับให้มันยาวๆไปเลย นะ ก็คือเราต้องกดตรงนี้ครับ เพื่อที่จะไม่ให้ไอ้ตัวเนี้ย เกิดการ ตกกระทั่งนะครับ นะลองดูนะครับบิสมิลลาห์ ได้แล้วนะครับยาวๆเลยก็ได้ จากนั้นอีกฝั่งหนึ่งก็คือ ตัดเป็นแบบนี้ครับคมๆไว้ นะครับ ตอนนี้คืออย่าพยายามแตะสัมผัสนะครับพอได้เสร็จแล้วก็รีบใส่นะครับ ต้องแง้มนิดนึง ต้องมีอีกตัวหนึ่ง พอดีไอ้ตัวนี้ใหญ่ ต้องรีบทำนะครับ เสียหายไปแล้วไม่เป็นไร ก็ใส่ให้มันแน่นพอดีเป๊ะเลย ให้มันชิด แล้วก็ใช้พลาสเตอร์พันนะครับ ที่พลาสเตอร์ที่เราใช้ก็ แล้วแต่ขนาดนะครับ นี่ที่เราใช้แบบยืดหยุ่นนะครับ นี่ครับ เมื่อเวลาเริ่มพันก็ตามที่แต่ละคนถนัดเลยครับ แบบนี้ลมเข้าแน่เลย ไม่รู้จะติดไหมนี่ ครับ ตา เสร็จไปแล้วหนึ่ง ในเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ตรงนั้นตาย ไม่มีทางเลือก เอาแบบนี้แหละ แล้วจะติดไหม ณตำแหน่งนี้นะ เริ่มต้นก็คือตรงกลาง จากนั้นก็ปาดลงมา เบาๆนะครับ ให้มันกินเนื้อนะครับ จากนั้นก็กรีด ลงล่างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็กรีดไปสองแฉก นะครับ อันนี้แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับ จากนั้นเราก็ แง้มตรงนี้ครับออกมานะครับ ถ้าเป็นไปได้อย่าแตะนะครับ นี่ครับ จากนั้นเราก็วัด นะครับ เราก็ ทำนี้ครับ บิสมิลลาห์ อันนี้ มันต้องสมานแผล นะครับ จากนั้นก็เสียบเลยนะครับ แล้วก็ พันนะครับ บิสมิลลาห์ บิสมิลลาห์ ต่อไปเล็กนะ ติดไม่ติดก็ ก็ต้องดูนะครับ